สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาร้องแล้วก็มาเต้นกันนะคะ เพลง จับไวๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆทำตามคุณครูก่อนนะคะ จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ อีกรอบหนึ่งนะคะ จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ คราวนี้เราลองมาใส่จังหวะกันนะคะ จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ ได้หรือยังคะเด็กๆ ถ้าได้แล้ว ต่อไปเรามาใส่ทำนองและจังหวะและทำท่าไปพร้อมๆกันเลย มาเลยค่ะ
จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไวๆ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็